วันนี้เราจะมาจูนเจ้า Razor Extreme กันนะครับทุกคนบอกเลยว่ารถคันนี้หลุดออกมาจาก Need for Speed แน่นอนครับคันนี้มาดูกันว่า เมื่อเอาไปวิ่งแล้วอ่ะมาดูซิว่าจะจบกี่วินะครับทุกคนตอนนี้หลังจูนได้แรงม้าทั้งหมด 1,303 แรงม้านะครับผมอันนี้เปลี่ยนเครื่องมาด้วยนะทุกคนเพราะเครื่องเดิมเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ มาดูกันว่าเราจะชนะแลมโบไหมดูซิว่าจะจบกี่วินะผมขอพูดเล่นๆเลยอ่ะ12 วิแน่นอน เฮ้ยจะชนะเจ้าคันนั้นป่ะนะผมโคตรอยากได้คันนั้นเลยนะทุกคน เพราะว่ามันดีอะผมว่ามันดียังไม่เคยได้เลย มันเป็นรถจาก quest ใช่ไหมโอ้โหจบ12 วิเกือบไป13 วินะครับ บอกเลยว่าแย่มากเลยรถคันนี้ไปดูกันดีกว่าว่าเราแต่งอะไรไปบ้างทุกคนอย่างแรกเลยเครื่องครับแน่นอนครับใช้เป็นเครื่อง V12 ครับลูกสูบรถแข่งครับ ข้อเหวี่ยงรถแข่งท่อของรถแข่งครับโทโบก็ใช้เป็นโทโบเดี่ยวนะครับของรถแข่งครับ intake อัดอากาศก็คือใช้ของรถแข่งครับคลัตช์ใช้คลัตช์ของรถแข่งครับในตัสใช้อันสุดท้ายเลยครับของรถแข่งนะครับผมส่วน body แต่งอะไรได้บ้างก็ผมบอกเลยว่าแต่งได้เยอะมากครับทุกคน ดูสต็อกอันนี้คือสต็อกนะอันนี้เดิมๆเลยแต่ถ้าเป็น diff ล่ะ มันก็จะเพิ่มมา เห็นไหมเพิ่มมา สปอร์ต เปลี่ยนกระจังหน้าแล้วก็เปลี่ยนข้างหลังนิดหน่อย ใช่ไหม เปลี่ยนข้างหลังนิดหน่อยครับ street นี่คือ street นะทำไมมันรู้สึกเหมือนมัน bug ยังไงไม่รู้นะทุกคน <laughs> อาจจะต้องไปแก้กันนิดนึงนะให้มันเข้าทรงไป wide body เห็นไหมมัน bug อ่ะมัน bug กับอันเนี้ยจริงๆมันไม่ควรจะแต่งได้หรือเปล่าผมว่านะ แอดมินน่าจะต้องแก้ไขแล้วอนาคตแต่ถือว่าแต่งได้เยอะอยู่ครับไม่ได้แย่ไม่ได้แย่แต่ผมใช้เป็นสต็อกครับสปอยเลอร์แต่งอะไรได้บ้างหรอสปอยเลอร์ได้หลายอย่างเลยผมว่ามีสต็อกอันแรก track street แล้วก็มีสปอยเลอร์ diff แล้วก็ small wing แล้วอันนี้น่าจะเป็น classic wing อันนี้น่าจะเป็นเดิมๆมาของเดิมทั้งนั้น มี street 2ด้วย street 2อันนี้ก็ของเขานะครับแล้วก็ street 3อ๋อไม่แย่ไม่แย่นี่ว่าไหนถ้าเราใส่นี้ล่ะ <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่ใส่ไม่ใส่ต่อไปครับ trunk ครับก็คือข้างหน้ารถเนี่ยแหละครับ ไม่ใช่ข้างหน้ารถข้างหลังพูดผิดครับบอกผิดบอกผิด trunk คือข้างหลังอ๋อเป็นตูดเป็ดออกมาอย่างนี้โอเคลายอ๋อ livery เราเอาลายออกดีไหมโหไม่เอาอะให้มันเหมือน Need for Speed ดีกว่าอันนี้ไฟหลังครับ มีแค่นี้เอง grille ก็คือกระจังหน้ารถครับดูซิว่ามีอะไรบ้างอ๋อมีแค่นี้เลยผมว่าผมใช้นี้ดีกว่านะทุกคน แล้วก็ rear bumper ก็คือข้างหลังนั่นแหละครับอ๋อโอ้โหเนี่ยมัน bug กันจริงๆด้วยเห็นไหมทุกคน ไม่รู้จะเอาออกยังไงเลยเนี่ยมัน bug กันขนาดนี้ ต่อไป roof livery ก็คือลายนะครับเอาใส่ไว้เหมือนเดิม headlight ไฟหน้าเฮ้ยไฟหน้านี้สวยว่ะผมเพิ่งเคยเห็น <laughs> มันแปลกๆดีนะทุกคน เอ้ใส่ไหนดีว่า ใส่นี้ดีกว่าผมชอบอันไหนวะผมชอบอันนี้ใส่นี้ดีกว่าขอใส่นี้ headlight โอ้อันนี้บอกไปแล้ว roll gauge ก็คือ roll bar ข้างในนะครับโอ้อันนี้คือเอาออกเหรอ อ๋อแต่ใส่เต็มอยู่แล้วโอเคไม่เป็นไร bumper sticker ไม่ใส่ครับ skirt tail hood ไม่ใส่ไหนดู skirt ซิ skirt มีอะไรบ้างอ๋อก็นั่นแหละ bug เหมือนเดิม Front fender อ๋อข้างหน้านี่เอง front fender โอ้โห เห็นไหม bug เนี่ย bug อย่างเห็นได้ชัดเลย ไม่รู้แอดมินจะแก้ไง hood livery hood livery ก็เป็นลายเหมือนกัน ไม่เอา ไปดูกันที่ยางต่อครับ ยางใช้เป็นยางรถแข่งครับ โช้คใช้เป็นโช้คของ custom นะครับผม แล้วก็ปรับตามนี้เลยก็ได้ครับ ทุกคนคิดอะไรไม่ออกปรับตามนี้เลยครับผมนี่ steering ก็ปรับตามนี้ได้เลี้ยวดีๆนะครับ ต่อไปก็เบรกใช้เป็นเบรกของรถแข่งครับ เกียร์ใช้เป็นเกียร์ทั้งหมด 10 speed ครับผม รีดแรงม้าได้ทั้งหมด เอ้ย รีดความเร็วทั้งหมด 560 ครับผม ถึงแน่นอนครับ นะครับ หลังจากนั้นก็เหยียบ speed แท็บเขียวๆเอานะครับ ปรับตามนี้เลย ดูไม่ทันกดหยุดแล้วกด ดูเอานะครับ กด apply ด้วยอย่าลืมครับทุกคน ไปลอง test กันเลยดีกว่าว่า อีก 2 สนามว่ามันดีแค่ไหน Speed Avenue ไป 4 คัน ขอลองซิ่งหน่อยเว้ย โอ้โห รถ drag ไปนู่นแล้ว เราตามแท็กซี่ทันไหมเนี่ย โอ้ตามแท็กซี่ไม่ทัน โอ้โห มันอ่อนจังวะคันนี้เนี่ย มันอ่อนเลยไอ้รถ Razor ปกติมาเลยนะ ไม่ต้อง Extreme ก็ได้ แต่ผมปรับมาให้เลี้ยวดีอยู่นะทุกคน โอ้ความเร็วอยู่ที่ 500 แล้ว 560 แน่นอนครับ ไปได้อีกนะ ไปได้อีก ยังไปได้อีก ยังไปได้อีก มีผ่าน quest ด้วยวะ ผ่าน quest อะไรวะ โอ้ย จะหลุดออกโค้งไหมวะ โอ้ย รถคันนั้นไปดีมากเลยอะ570 แล้วครับ 600 เข้าไปแล้ว ความเร็ว drop แล้ว หลังจากนี้ รถเร็วได้ไม่ถึง 700 เลย 600 ยังเร็วไม่ถึงเลย แย่มาก ก็ถือว่าดีกว่าไอ้รถที่ผมทำคลิปที่แล้วนะ ได้เท่าไหร่นะ 54 วิ โอ้โห ถือว่าดีครับ ดี สามสุดท้ายทุกคน โอ้โห มีคนมาแข่งกับเราด้วยเว้ย อ๋อ ดีแล้วไม่เหงา ไม่เหงา แข่งคนเดียวมันเหงา ต้องแข่งกับหลายๆคนได้เงินเยอะดี Razor Extreme หลุดออกมาจาก Need for Speed อ๋อ แข่งหลายคันหน่อย เอาเปิดประตูไหม เปิดมั่งดิ ไม่เอาไม่เปิด พูดเล่น อ๋อ ติดไตามแล้ว โอ้โห ควันขโมง ออกตัวดีด้วย แต่หมดแล้วอะ ได้แค่300ก็หมดปอกแล้ว ไปครับ ไปต่อครับ ไปต่อ โอ้ถ้าไม่เบานี่น่าจะหลุดโค้ง โอเค หลุดโค้งเหมือนเดิม โอ้ แวะกินกาแฟหน่อยเว้ย ไปต่อเลยครับ ความเร็ว300 จะ400แล้วที่เกียร์8เฮ้ย เมื่อกี้ใครขับสวนวะ จบกี่วิ 490 แล้ว 500 แล้วครับ 500 ชิวๆครับคันนี้ 530 โอเค จบที่ 44 วินะครับ ถือว่ายัง ไม่ดีพอแต่ก็รถคันนี้ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ ทุกคน ใครอยากจูนก็ตามนั้นเลยครับ ใครที่ดูคลิปถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปจูนรถใหม่ๆครับผม
But if I lay down and I play dead And I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right.